สวัสดีครับ
โอ้ดาบสองคมเลยว่ะ
เปิดโปร
ไม่มีใครชนะกูได้ในเกมนี้
ไอเนี่ยไอวิโลเนี่ย
ลามปามแล้วมึง
เอ็งบ้าหรือเปล่า
น้องๆพอเล่นนะพอเล่นนะ
โอ้ โอ้ยโทนไม่สงสารมันหน่อยเลยนี่จีนี่แม่ง damage ไม่มีเลยโอ้
ไปเกิดใหม่ไป
ชิบหาย
โอ้โหใจเย็นนะใจเย็นนะรอมาอีกหน่อยเอาเลยเอาเลย
แวนโบะเขาให้
โบ๊ะบะ
นั่นแหละตาย
โบ๊ะบะ
หน้า เอามัน
อันติติติ เออ
โอ้ รอ
ตาย
เลย หายแล้ว
เดี๋ยวเลยตามมาตามมาตามมาไหวอยู่ไหวอยู่
อุ้ยเชี่ยไม่ถึง
ดู
จังหวะนี้ผมจะสวน
ครับ มันเอาสามทางเราอะ
เออ
แล้วมันนะ
เดี๋ยว ระวังนะบนมันซาต้ามันจะดันนะเนี่ย
เนี่ยขึ้นมาอะไรเจอกู
ไม่มีใครชนะกูได้ในเกมนี้ ลามปามแล้วมึง
ตายเฮ้ย
ไหวปะเนี่ย
ไปคุยกับลากมะม่วง
โอ้ย โอ้ยดีโชคดีแม่ง วิโล มึงขอบคุณมากที่มึง ทำให้กูหนีได้แต่แม่ง
เฮ้ยน้องจัดจัดจัดแล้วก็ หายแล้ว เฮ้ยตายตายเหี้ย
จะตายแล้วนะตาย
เฮ้ยกันได้กันได้
สวย
กันได้
เรียบร้อยมันตายห้าจบแล้ว
ตายห้าตายห้าตายห้า
ระวังระวัง
ตัดกำลังเฮ้ยน้องอยู่ห่างน้อง แวนตายแวนตายมาสวยจังหวะนี้อีกรอบนึง สวน
ยี่มันตายยากไม่ใช่อะไรหรอกเรื่องของ
มา นั่นแหละ
นั่นวิ่งนำเราอีกแล้วดู
โอ้ไม่เกิด5แล้วว่ะพี่
จะตายแล้ว โบะเอายกแล้ว
เฮ้ยชัด แวนตาย
สวย
เอาได้แค่แวนอะตอนเนี้ย เอ้าเทวตายว่ะพี่โอ้บอกว่ะ
ตายหมดตายหมดตายหมด
<laughs> เทวกู
โอ้โห
แพ้แล้ววะ ว้าวุ่นเลยทีนี้ โอ้โหไอ้เหี้ย
เรียบร้อยน่าจะจบยากแล้ว สวยแล้วเรา
เรียบร้อยเลยเนี่ย
เนี่ยถ้าเราไม่มีใครเล่นแครี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือก็ตาย
มา พอละพอละ <laughs> นะผมจัดเองแครี่เนี่ย <sighs> ลุ้นจัดเลยเกมนี้กูโคตรลุ้นเลย
เราจะถึกขนาดไหนก็ช่างเราจะแท้งให้ขนาดไหนสุดท้ายมันวิ่งนำหน้าเรามันก็ไปตายก่อนอยู่ดี
อืม